สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
ไม่โค้งมันได้ไอไอไอได้จอมั้ง
มาดูคนดื้อไม่นอนอีกแล้วค่ะหลอกกินนมอีกแล้ว
โคได้ไอได้
โอ้เอานอน ไม่ลงเอานอนด้วยพี่ดำอ่ะอ่ะ
เอาอยู่อยู่ต่อ
อ่ะอ่ะ เอานอน จะเอาลงไม่ลงเอานอนละอ่ะ อ่ะตาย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 
แล้ว
อ่ะตายตายตาย นั่น
อ่ะลงมาลงมาให้พี่ให้ให้พี่โคดะจ้องโคดะพี่จ้องมา มามาลูกมาเออ
เอาลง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 
เออออกเออออกเออออกออก
เอาน้องลงได้ไหมน่ะเอาน้องลงได้ไหม
ออกเออเออน้องน้องเก่ง
เอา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 โอ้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 เก่ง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 เลย
พี่เก่ง พี่เก่ง เออเก่ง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 ตบมือให้หน่อย
โอ้ยมันเอาน้องได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เก่ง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 ตบมือให้หน่อย
เอาตบมือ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 ลงตัวเองแล้วอ่ะ
เก่ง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 เออเก่งมากเลยอ่ะพี่โค
อ๋อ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  อ๋อ
พี่เก่งมากเลยเอาน้องลงได้เอาตบมือก่อนตบมือให้พี่โคก่อนเด้พี่โคคนเก่ง มือถือมือถือ เนี่ย โอ้ยโรรามัดว่ะ ตะเกียได้ดิยังเมมเตียมั้ง
นะ
น้องไม่ได้ โอ้โหเย้ยอ่ะโอเคอ่ะตบมือให้พี่หน่อย เก่ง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  เออพี่พี่ไง
เดี๋ยวกินกุ้ย กุยมือเอากี่ เอาไปกินเลย กินเลย น่าก็อีตุยตุ้ยนะเอา
โอ้ยตัวตราอาโคเก็บคนนโมไอ้เนี่ยโมจอ
เออ กินเสร็จแล้วเอาทิ้งเลย
เอาคนมาเก็บมานะนี่เก็บเตียงฟ้าละคนเก่งเลย เก็บเออเก็บตัวชนะได้ได้เด้อวิ่งอยู่
ไปเอาอะไรอีกแล้วนั่นน่ะ ไม่ตีไม่ตีไม่ตี ทำไม ตีไม่เอาของเขา อย่าอย่าตีน้อง
เมื่อหังกรมเด้อนิ้วหังกรมเลย ฮะ ถ้าเจ็บเตีย ไงนั่นมันกรมเมืองกรมจิตนุ
จะได้เถอะโอ้ย มานี่มาเล่นนี่มานี่เล่นกับน้องนี่ นู่นดูพี่แม่โคไปนู่นเลย เห็นไหม ยูโร ยูโรไปเล่นตากแดดอีกแล้ว เอาหลานกู ได้ปลาหมึกใหญ่ซะแล้ว อมใหญ่เลย อมรองเท้า ใครเอาปลาหมึกใหญ่ให้ฮะอมใหญ่เลย เออไม่ต้องเอาไปให้น้องนะ เออ เออ เจ้านี่เอาปลาหมึกใหญ่ไปให้น้องอมเลย ดะ ดูดูดูมัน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  จะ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 มานี่เลยมาหาน้องเลยจะจะจะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
จะจะจะมาหาน้องเลยนี่ดูติมได้อะไรมาแล้ว ติมได้อะไรติมดูติมได้อะไรนี่ ติมอะ เอาไหมติมเลย เออเอาจิ้มเลยติม เออ เอาจิ้มจิ้มจิ้มเออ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  เอาให้จิ้มเลย ไหนแม่อยู่ไหนแม่ เรียกดิ อ่ะเอามันเล่นคนเดียวมันอีกแล้ว เออมาแป๊บเดียวไปอีกแล้วปล่อยเล่นอยู่คนเดียวอีกแล้ว เอามันเล่นอยู่คนเดียวอีกแล้ว อะติมจ๊ะติมจ๊ะ ดามานี่มาลูกมา ดูเล่นตากแดดนู่นเห็นแต่เริ่มมาแล้วนะ โอ้ หนูไม่เห็นแดดเหรอลูก แดดโจนไปลากตากแดดอยู่นั่นแหละขี่ไม่เป็นแต่ก็ลากอยู่นั่นแหละ ครับ ดูไอพี่มันพามา อืม แม่โคพาแต่น้องเล่นตากแดดเลยนะเราอ่ะ เอาเอามาทำไมรองเท้าเอามาทำไมลูก เอามาทำไม อันนั้นขนแต่รองเท้าเลยน่ะน่ะ อาจารย์เจ๊ เออเอาทิ้งเลย ทิ้งแม่งเลยเออทิ้งแล้ว เออ ครับ ขี่ได้ยัง ขี่ได้แล้ว แม่โค แล้วไปนั่งคุยโทรศัพท์อะไรตากแดดอย่างนั้นน่ะ เข้ามา คุยโทรศัพท์เป็นจริงเป็นจังเลยนะนั่งตากแดดอ่ะ ก็คุยโทรศัพท์เขาคุยกันในร่มเหมือนกันไม่ได้ไปคุยตากแดดอย่างนั้น เข้ามาเข้ามา เออ เออดูมันคุยโทรศัพท์ตากแดดเอาเข้าไป มโน อย่ามาชนน้องนะ อย่ามาชนน้องนะ โค โคได้ยินไหมว่าร้อนโคเดี๋ยวแม่มึงเอาไม้แขวนมาตีอีกหรอกเร็ว เออ ไม่น่ามีวันเสาร์เลยเนาะ ไม่น่ามีวันเสาร์เลยอ่ะ ยูโรยูโรร้อนเอามานี่ เอามานี่ เอามาทางนี้มันร้อน เร็ว เออ นี่มาอยู่ร่มนี่ นี่อยู่ร่มนี่ เอออยู่ร่มเลย เออเจ๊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  เออจะจะจะเออ จะจะจะเออ จะจะจะเออ อย่า